เฮ้ยวันนี้ ลุงชวนเองมาทำปลาส้มเว้ยทำทำปลาส้มอันนี้ปลาจีนลุงไปวันนี้ลุงไปตกปลามาแล้วก็ได้ได้ปลาจีนมา ได้ได้ปลาจีนมาสี่ตัวเออแล้วก็ลองมาลองทำปลาส้ม เออจริงๆลุงก็เคยทำหลายครั้งแล้วรสชาติ ใช้ได้เออทำตามที่ลุงบอกเลยนะเว้ยเออไปไปดูในคลิปเว้ย สวัสดีครับผมลุง Tian Palao นะครับวันนี้ลุงไปตกปลามาไปตกปลามาก็ได้ปลาจีนปลาจีนมาสี่ตัวเว้ยสี่ตัวอันนี้ลุงแล่ไว้สามตัวเออนี่นี่ นี่เดี๋ยวเอา เครื่องปรุงส่วนผสมไว้ตรงนี้นี่ นี่อันนี้ลุงแล่ไว้สามตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะสาธิตการแล่วิธีการแล่ให้มันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเพราะลุงจะมาทำปลาส้มไงเราจะมาทำปลาส้มกันเออเดี๋ยว พอเสร็จแล้วก็เราก็จะมาล้างอีกทีเออเนี่ยเอาพวกไอ้นี้พวกนี้ออกไป นี่แล้วก็ส่วนหัวเนี่ยส่วนหัวนี้เราก็เก็บไว้เนี่ยมันมีเนื้อนะเว้ยเราก็เก็บไว้ไว้ต้ม ส่วนหัวนี้เราไม่ทำปลาส้มนะเออวางไว้เออนี่วางไว้ เออเนี่ย เนี่ยแล้วก็แล่แล่แล่แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นแบบสวยๆอ่ะถ้าเกิดว่าเองเองเคยไปซื้อไหมที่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 เขาขายใส่แพ็คเป็นแพ็คแพ็คขายอ่ะเออเนี่ยเขาจะเป็นนี้ปุ๊บ แล้วก็อันนี้ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คแล้วแพ็คที่ยี่ห้าสามสิบสี่สิบอะไรแล้วแต่เขา แล้วแต่เขาแล้วแต่น้ำน้ำหนักเออเราก็มาทำ เราถ้าถ้าเรามีวัตถุดิบถ้าเป็นปลาตะเพียนก็ได้นะ ไม่ใช่ไม่ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องเป็นปลาจีนอย่างเดียวปลาตะเพียนปลานิลก็ทำได้แต่ว่ามันจะ มันจะแบบเนื้อมันจะไม่นุ่มขนาดนี้มันจะไม่ดีมันไม่ไม่เท่ากับไอปลาปลาเก็ดไอปลาปลาประเภท ปลา ปลาตะเพียนหรือว่าเป็นปลาจีนอะไรเงี้ย ปลายี่สกอะไรเงี้ย ปลาโนนจันทร์ก็ทำได้ นี่ส่วนส่วนผสมนี่นี่ ส่วนผสมการทำปลาส้มมันก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็คือก็มีเกลือเกลือเม็ดอันนี้เกลือเม็ดขึ้นอยู่กับขนาดของ ปริมาณของปลานะเออจะดูที่ปริมาณของปลากระเทียม กระเทียมเนี่ยถ้าเป็นกระเทียมไทยยิ่งดีเลยแต่ว่าลุงไม่มีก็ใช้กระเทียมเป็น เป็นกระเทียมจีนกระเทียมกลีบใหญ่อะเออ เขาว่าใช้กระเทียมยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งอร่อยยิ่งหอมก็เราก็ดูขนาด ตามปริมาณปลาแต่ว่าใส่เยอะๆก็ได้แล้วก็ข้าวเหนียวถ้าเองไม่มีข้าวเหนียว ใช้ข้าวสุกใช้ข้าวสวยได้ไหมใช้ได้อะแต่ว่าข้าวสวยมันจะผลุเร็วไงแต่เกิดว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันจะสวยเป็นเป็นเป็น เนื่องจากเราทำเนี่ยต้องใช้เวลาสองสามวันไงเออนี่ แล้วก็เดี๋ยวไปดูวิธีการแล่ปลาก่อน ไป ไป ดูกัน นี่ไงเป็นไงนี่เจ้าปลาจีนลักษณะเจ้าปลาจีนก็คือเกล็ดเขาจะละเอียดเกล็ดเขาจะละเอียดจ้ะถ้าเกิดเป็นพวกปลานวลจันทร์หรือปลายี่สกเกล็ดเขาจะใหญ่หน่อยเอออันนี้เราก็ได้ปลามาแล้วนะยังไม่ได้ผ่าท้องไม่ได้เลยนะเราก็นี่ตัดตัดนี่ก่อนเพื่อตำมือไว้เออตัด หมับก็ให้นี่ นี่ สองข้างเลย เออ เพราะตอนแรกมันจะได้ไม่ตำมือเราไงเออนี่แค่นั้นเนี่ย นี่เมื่อตัดไอ้พวกเจ้าเงี้ยงที่เป็นอุปสรรคในการทำปลาเสร็จแล้วเราก็ใช้ช้อนเฮ้ยช้อน ช้อนขอดเกล็ดเนี่ยนี่นี่ขูดเกล็ดเนี่ยนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ เนี่ยเกล็ดมันก็จะออกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นช้อนสังกะสีสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยว่าที่บ้านลุงไม่มีแล้วไม่ได้เก็บไว้เออเนี่ยฮะ เออถ้าเป็นช้อนสังกะสีมันก็จะคมวันนี้มันก็จะปุ๊ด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 เออนี่นี่เห็นไหมก็จะสวยเลยเออนี่ขอดเกล็ดไป นี่เป็นไงขอดเกล็ดเรียบร้อยเลยเนี่ยขอดเกล็ดจน เรียบร้อยแล้วนะเออแล้วก็เอาช้อนวางไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็ ใช้มีดมีดนี่ต้องเป็นมีดที่ค่อนข้างจะคมหน่อยนะเพราะว่าเราจะแล่ในในในครั้งเดียวเลย ถ้าเกิดว่าเองเป็นมีดใหม่ก็เองก็ไม่มีปัญหาถ้าเองมีมีดเก่าๆอย่างลุงเนี่ยเองก็ไปรับไปกรีดกรีดกับหินรับมีดซะหน่อยนะเสร็จแล้วเราก็ มานี่ตัดเอาเอาส่วนเอาเอาเอาส่วนหัวออก ปึ๊บ นี่นี่ ปึ๊บเรียบร้อย เสร็จแล้วก็นี่ส่วนหัวนี่ก็เราเก็บไว้ต้มเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดมันเราก็วางไว้นี้แล้วก็นี่ส่วนนี้ส่วนไส้เราก็ฟักออกมา เองจะผ่าท้องก่อนก็ได้นะแล้วแต่เองแล้วแต่เองถนัดเออเนี่ยเราก็ฟักไส้ออกมาพับก็ให้ ฟักนี่ปึ๊บเรียบร้อย เนี่ยเมื่อเมื่อฟักไส้ออกเรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดเองถนัดซ้ายเองก็ ก็วางปลาแบบนี้ถ้าเกิดว่าอย่างลุงถนัดขวาให้วางปลาอย่างนี้วางปลาอย่างนี้ ให้วางปลาเพื่อเพื่อจะกรีดเอาเอาสันหลังเนี่ยเข้าหาตัวกดที่ห่างเลยนี่นะกดเห็นนะกรึบ แล้วกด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 ลงไปนะกดไม่เต็มแรงข้างล่างมันเป็นก้างไงตรงตัวส่วนเนี้ยมันจะเป็นก้างเห็นไหมเออเองกดไปให้เต็มแรงเลยนะกึบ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 นี่เป็นไงแล้วก็ กึบ เรียบร้อยนี่มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ไงเออแต่ตอนนี้มันยังมีดำๆอยู่เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดมันขาวเสร็จแล้วก็ปุ๊บ แล้วก็แผ่ตัดขาดออกแยกออกจากกัน เรียบร้อยเลย เป็นไงนี่ที่ลุงบอกว่าการแล่ในครั้งเดียวเนี่ยก็คือมันจะแล่แล้วมันจะไม่มันจะไม่ยุ่ยอ่ะมันจะไม่หยุกไม่หยุยไม่ยุ่ยไม่หยุยไหมนี่เออ ประเด็นมันอยู่ที่มีดคมกันนั้นเองเนี่ยแล้วเองก็กดลงไปเนี่ยกดให้เต็มแรงเลยกดให้เต็มแรงเลยเนี่ยกดกดมีดลงไปเนี่ยมันก็จะแปะมันก็จะรูดตามตามตามก้างอ่ะตามกระดูกโครงกระดูกเขาเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาหั่นนี้เลยเรามาหั่นแบ่งก่อนนะหั่นแบ่งก่อนก่อนที่จะเราจะทำความสะอาด หั่นหั่นแบ่งเพื่อจะให้มันดูชิ้นสวยงามเนี่ยนี่เป็นไงเสร็จแล้วก็บังบังหลัง ปั๊บ ปั๊บนี่ แค่นี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปทำความสะอาดแล้วเราก็ไปทำ เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปเข้าเครื่องทำปลาส้มเออไป เดี๋ยวลุงล้างก่อนนะ ไม่ล้างไม่ต้องถ่ายดูก็ได้มั้ง <laughs> เออก็แค่ล้างให้มันสะอาดนะเรากินเองก็ต้องสะอาดเน้นความสะอาดไว้ เรียบร้อยเฮ้ยทำล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะนี่นี่อันนี้ก็กระเทียมนี่เราก็ไปโขลกโขลกให้มันโขลกให้มัน จะเองจะเอาละเอียดหรือว่าพอหยาบๆกันแล้วแต่เองแต่ว่าไอ้เจ้าเจ้าส่วนเปลือกเนี่ย เองก็เอาออกเนื่องจากเป็นกระเทียมกระเทียมกลีบใหญ่เหรอเอาออกมั่งไม่ออกมั่งเหลือมั่งเล็กๆน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นถ้าเป็นกระเทียมไทยเองไม่ต้องออกเลยนะ เออแล้วก็นี่อันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ก็เกลือเกลือของลุงมันเป็นเกลือเม็ดเนี่ยมันเป็นเกลือเม็ดอย่างนี้เออเราก็โขกโขกโขกพอหยาบๆเออ เออไอ้ส่วนนี้ไม่เกี่ยวนะเฮ้ยนี่มันเป็นแบบ ครัวชาวบ้านนี่ไงเดี๋ยวเรา มาดูนี่เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยเลยเนี่ยเออเนี่ยชิ้นก็สวย นี่บ้างหลังเรียบร้อย นี่เรียบร้อยมา เข้ากันเลย เรียบร้อยก็นี่ เนื้อปลาปลาที่เราแล่ไว้เทลงไปในกระมังใหญ่ๆนี่เลยโรมลงไป เอออันนี้พอแล่ไปแล้วก็เหลือสองโลกว่าเลยหัวเหอะออกไปแล้ว นี่แต่แล้วก็เกลือนี่เกลือเกลือ เกลือเราก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ ประมาณสามช้อนโต๊ะนะอันนี้เหลือ เกลือนี่เราเองเองใส่ดูก็ให้แบบให้เค็มอยู่ประมาณแบบ กลางๆไม่ถึงขนาดแบบเค็มจิ๊บเค็มปิ๊ดเค็มปี่อะไรอย่างนั้นเลยนะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเองใส่เกลือมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นปลาเค็มยังไงมันจะไม่เป็นปลาส้มมาดิเออ มันต้องให้แบบเค็มแบบอยู่แบบแมทพอดีพอดีเลย แล้วก็เคล้าเคล้าจนเกลือ ถ้าเป็นเกลือป่นมันก็จะละลายเร็วแต่ว่าเป็นเกลือเกลือเม็ดอย่างลุงเนี่ยก็เคล้าอีกสักสักครู่หนึ่ง นี่พอเคล้าเกลือพอได้ที่แล้วนะเออแล้วก็กระเทียมกระเทียมนี่เขาว่าใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะเพราะนี่จังหวะว่าลุงมามืดมันมีอยู่แค่นี้แต่ว่ามันก็ใช้ได้อะคือก็เปรี้ยวใส่ไปประมาณถ้วยหนึ่ง เออถ้วยหนึ่งแต่เองมีมากกว่านี้ก็ได้อันนี้นี่ เรียบร้อยพอใส่กระเทียมลงไปเรียบร้อยแล้วนี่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 ให้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ใส่ลงไปพร้อมกันแล้วก็เคล้า เออนี่ เคล้าเลยนะเคล้าให้เข้ากันทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวพอข้าวเหนียวมันโดนแบบ น้ำอยู่ในเนี้ยมันก็จะแตก เป็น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 แบบเป็นเป็นเป็นเม็ดไข่เม็ดมันเออ มันก็จะร่วนเออเราเคล้า เคล้าเฮ้ยเคล้า ข้าวเหนียวก็ถ้าเองบอกเองลุงไม่ลุงไม่ได้กินข้าวเหนียวไม่มีเองก็ไปซื้อที่ร้านเขามาสักสิบบาทก็ได้เออสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่เองเลยเออซื้อมาแล้วก็มาใส่แล้วก็เขานะเขา เขาเดี๋ยวยีให้จนเขาไอ้เจ้าข้าวเหนียวเนี่ยมันแตก มันมันแบบออกออกแยกออกจากกันนะเนื่องจากข้าวเหนียวข้าวเหนียวจริงๆด้วยเออเดี๋ยวพอเขาโดนน้ำในนี้เขาก็จะแยกเป็นเม็ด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 แล้วก็จะเขาเพื่อจะไปเกาะในในตัวปลาเว้ยเออ เรียบร้อยเลยเว้ยเขาจนแบบเออจนจนแบบเข้าน้ำเข้าเข้าเนื้อพวกเจ้าข้าวเหนียว เจ้าเจ้ากระเทียมแล้วก็เกลือเนี่ยมันจนมันละลายเข้าหาเข้าหากันแล้วนะเออครับตอนนี้เราก็ เอานี่สิเราก็เอานี่เอาภาชนะถ้าเกิดเองมีกระอับที่ว่ามันมีฝาปิดมิดชิดเองก็เอามาเอาเอามาถ้าเกิดว่ายังยังลุงไม่มีลุงก็ใส่หม้อนี้ไงเราย้ายออกมาใส่มาหม้อเพราะอันนี้ มันจะมีฝาไงฝาปิดเออย้ายออกมาเอาเครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะทั้งข้าวนงข้าวเหนียวท่ออะไรเนี่ยฝาดลงมาเลยใส่ลงไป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  เดี๋ยวก็ฝาดฝาดเอาให้หมดเลยเว้ย เรียบร้อยลุงก็เอาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนี่เออนี่เสร็จแล้วก็เราก็จะทำการเดี๋ยวเราก็เอาฝาปิดไง เออเดี๋ยวเราก็เอาฝาปิดแล้วเราก็แพ็คเอาเอาถุงหรืออะไรเงี้ยเอามาซีลมันไว้ เพื่อจะไม่ให้ลมมันเข้าไงถ้าเกิดว่าทำเป็นพวกที่เขาขายเนี่ยจะเป็นกระมังอย่างเงี้ยเขาก็จะมีไอ้ที่ตัวซีลเนี่ยซีลเพื่อไม่ให้ลมมันเข้า พักไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสองวัน หรือว่าไม่งั้นก็สองสองสามวันน่ะเออแต่แล้วเองก็เอา ลองมาหยิบชิ้นเล็กๆเนี้ยชิ้นชิ้นเล็กๆเนี้ยลองมาทอดชิมดู ทอดชิมดูเสร็จแล้วว่ามันใช้ได้แล้วไงมันมันมันดีแล้วไง ทำไมถึงทำงี้เนื่องจากเราไม่ใช่เป็นแบบคนที่ทำขายโดยอาชีพไงเฮ้ยเออเราไปแค่โฮมกุ๊กหรือว่าคนที่ทำกินโดยโดยทั่วไปที่ว่ามี มีมีวัตถุดิบแล้วก็มาทำกินเงี้ยเราก็จะไม่รู้วันเวลาแน่นอนของเขาไง แต่ว่าพอเสร็จ ที่หลังจาก เราพักไว้เงี้ยสักหนึ่งถึงสองวันในอุณหภูมิปกตินะเว้ยเองก็ทำอย่างนี้สิวะ นี่ ทีเนี้ยรู้แน่นอนเองก็ใช้ใส่ถุงเนี้ยใส่ถุงอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเองก็แพ็คอะไรเนี่ยนี่อันนี้ลุงทำให้ดูก่อนนะจริงๆมันตอนนี้เรายังแยกจากเครื่องปรุงนี้ไม่ได้ไงเนื่องจากให้มันแบบไอ้นี่ให้มันออกมีรสชาติเปรี้ยวอะไรเงี้ยเองก็ใส่ใส่เงี้ยสักสองสามชิ้นแต่แล้วก็เองก็เอาหนังยางเอามัดมัดที่ปากเนี้ยมัดให้มัดให้แน่นเลยนะ เออแต่แล้วเนี่ยเนื่องจากตอนที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันจะแห้งใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันมีเริ่มมีน้ำออกมาน้ำน้ำน้ำเนี่ยเอาเอา อะไรวะเออนี่เออนี่เริ่มมีน้ำออกตรงนี้ออกมาเงี้ย ออกมา มันก็แสดงว่ามันเริ่มเปรี้ยวแล้วแต่ก็ว่าน้ำแบบมันจึงอยู่ในนี้เลยนะก็คือเปรี้ยวเลยใช้ได้เองก็เอาเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเลยนะเว้ยเอาไป หยุดหยุดความเปรี้ยวมันอะไว้ในตู้เย็นแล้วเองก็เก็บเก็บไว้กินได้นานๆเออแต่ขั้นตอนนี้ เราก็ปิดฝาซิวะ โครมก็ให้ เออพอปิดฝาเสร็จแล้วก็นี่การเหนียวเว้ยเพื่อไม่ให้ลมเข้าเว้ยเอาถุงมาหาถุงมาเลยมาสวม สวมไว้แต่แล้วก็สวมจากด้านบนมานะสวมเพื่อจะไม่ให้ ลมมันเข้าเลยไงเออแล้วก็เก็บในอุณหภูมิปกตินะเว้ยประมาณ สองถึงสามวันเออ ชัวร์ๆเลย เสร็จแล้วก็เอาเอาเรามาทดสอบชิมว่ามันเปรี้ยวเปรี้ยวเองก็เข้าตู้เย็นเลยหรือว่าเองจะแพ็คใส่ถุงแพ็คใส่ถุงเนี้ยใส่ถุงเนี้ยเออสักชิ้นสองชิ้นสามชิ้นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วก็มัดหนังยางเก็บไว้เก็บไว้แล้วเวลาจะเวลาจะกินหรือว่าเวลาจะทานเนี่ยเองก็ออกมาทีละถุงทีละถุงเออถ้าอยู่ในตู้เย็นมันก็จะหยุดความเปรี้ยว เออกินนี้หวังว่าพวกเองจะชอบนะเว้ยเออเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเดี๋ยวจะสตีนเออเนี่ย กับ เมนูทำปลาส้ม ลุงเป็นคนภาคกลางนะเออแล้วก็ได้ศึกษาพี่ชายลุงเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากให้มันเปรี้ยวเดี๋ยวใส่ผงชูรสด้วยเออพี่ชายลุงไปอยู่ได้ทั้งเมียทั้งแบบทั้งอีสานทั้งลาวอะไรเงี้ยเออเขาก็ชำนาญทางด้านนี้แต่ลุงอยากจะได้แบบ original คือจะไม่ใส่ผงชูรสคือจะใส่ ส่วนผสมแค่เนี้ยเออเดี๋ยวมันก็เปรี้ยวเองเนี่ย คลิปนี้หวังพวกเองจะชอบเลยคลิปนี้ลุงไปก่อนนะครับ ผม Uncle Tian Palao นะครับสวัสดีครับ <laughs> ฮ่าฮ่าปลาส้มตกเองนะเว้ยเออ ไม่อยากจะเหลาเดี๋ยวจะแหลม